ครับสวัสดีครับพบกับ TOD สาขาโคราชอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีสาระดีๆมาฝากนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้า บางท่านที่สอบถามช่างมาว่าช่างครับถ้าในกรณีที่อยู่บ้านแล้วไม่เข้าศูนย์บริการสามารถฉีดล้างหรือว่า ถอดหัวแอร์โฟออกมาล้างเองได้ไหม ก็ล้างได้นะครับ ก็จะมีขั้นตอนแนะนำเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับหนึ่งเลยก็ปิดสวิตช์กุญแจที่อยู่ข้างรถหรือว่ากุญแจรถนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ มือบิดนะครับสวิตช์กุญแจดูหน้าปัดว่ามีไฟขึ้นไหมถามว่าทำไมต้องปิดสวิตช์กุญแจ เนื่องจาก ถ้าเกิดเราถอดปลั๊กตัวเนี้ยเราไม่ปิดสวิตช์กุญแจไฟมันก็จะโชว์นะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2สำหรับการปิดสวิตช์กุญแจแล้วให้ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมา ถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บก็จะมีน็อตยึด 2 ตัวเป็นหัวไขควงแฉกนะครับ เราก็จะใช้ไขควงขัน พอใช้ไขควงขันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆดึงออกมาตัวเนี้ยในส่วนของด้านในหัวไอโคตัวนี้นะครับ จะเป็นลวดเล็กๆส่วนขั้นตอนของการทำความสะอาดนะครับ ในเมื่อเราถอดออกมาแล้วให้ฉีดล้างนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการล้างเสร็จแล้วนะครับเอาหัวลมเป่าแล้วก็จะประกอบประมาณนี้เลย ส่วนอาการหัวไอโฟดำหรือว่าอุดตันเป็นไปได้หลายอย่างก็จะตัวเนี้ยจะเป็นเซ็นเซอร์จับอากาศคำนวณอากาศ ถ้าเกิดตัวเนี้ย มีฝุ่นหรือว่าดำ ก็จะมีอาการ เร่งไม่ออก หรือว่าควันดำนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ TOD สาขาโคราช ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือว่าไม่มั่นใจในการถอดเช็คเอง ก็ฝาก TOD สาขาโคราชเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ให้พวกเราได้ดูแลรถของท่าน รถของคุณขอให้เราดูแลขอบคุณมากครับ